พะแพ่ม พะแพ่ม สวัสดีครับ น้าอ้วน ก๊วนยิงปลามารายงานตัวแล้วครับผม มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า แล้วก็บอกว่าใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับการแจกทุนหมายถึงว่าใกล้จะหมดเขตนะครับผมหมดวันที่เก้านี้แล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้นอ่ารีบหน่อยรีบหน่อยนะครับวันนี้วันที่หกแล้วนะจ๊ะเอ้า ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับชื่อนี้มั่นใจได้เลยนะครับเรื่องการเบิกการถอนนะครับไม่มีมั่วไม่มีซั่วแน่นอนนะครับมาจำไว้นะชื่อนี้นะครับต้องชื่อนี้นะครับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับมันมี ที เอส หลายอันนะครับแต่ต้อง ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับที่จะน่าเชื่อถือไม่มีมั่วไม่มีซั่วเรื่องการเบิกการถอนนะจ๊ะถ้าสนใจทักไปได้เลยครับแอดมินรออยู่นะครับแอดว้าวว้าวว้าวเอ้าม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 าเต็มตัวเต็มตัวเต็มตัว วันนี้เราเข้ามาด้วยทุน สามพัน นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะไปห้องไหนไป Expert ดีกว่าไหมวันนี้เออ Expert หุย แปลกใจเข้ามาไม่ใช่ฉากวอร์มปืน <laughs> ปกตินะต้องเข้ามาที่ฉากวอร์มปืนนะเออดีเหมือนกัน
เจ้าคู่ควร
นี่เข้ามาที่ฉากพี่ปูนะเออเอาเซ่มา ช็อตเข้าไป เป้าหมายไม่เคลียร์นะครับถ้าเป้าหมายไม่เคลียร์นะครับนะแนะนำว่าให้ใช้วิธีการช็อตนะจ๊ะช็อตไปเลยนะครับเออ
อายุเกอร์โปรดปล่อยความพิโรธของเจ้า
อ้าวมาค่อยๆเลือกนะครับว่าจะยิงตัวไหนนะครับไอเทมมีอยู่เยอะ
เจ้าคู่ควร ถอนใจที่สุดจากองค์ราชา
แยะ อ่าระหว่างนี้ก็ระหว่างที่ยิงนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปเลยละกันเรื่องของกิจกรรมแจกทุนนะครับมาจะหมดเขตวันที่เก้านี้แล้วนะครับวันที่เก้านี้แล้วนะครับมาเพราะฉะนั้นรีบหน่อยรีบหน่อยนี่วันที่หกแล้วนะจ๊ะง่ายมากง่ายมากนะครับ
หยุด ด้วยพลังแห่งอซัว
ไปที่เพจน้าอ้วนก๊วนยิงปลานะครับเพจน้าอ้วนก๊วนยิงปลานะครับ Facebook Fanpage น้าอ้วนก๊วนยิงปลานะครับดูโพสต์ที่หน้าโพสต์เอาไว้นะครับอ่าที่มันเป็นคลิปหน้าปกคำว่าแจกทุนนะครับอ่าแล้วก็แชร์โพสต์นั้นนะครับแชร์โพสต์นั้น ไปยัง Facebook ของท่านเอง Facebook ส่วนตัวของท่านนะครับข้อแรกแชร์ไปใน
เจ้าคู่ควร
Facebook ส่วนตัวของท่านนะครับข้อที่สองนะครับข้อที่สอง
สายฟ้าจงลงมา
เปิดสาธารณะนะครับการแชร์ต้องเปิดสาธารณะนะครับข้อที่สามนะครับเขียนแคปชั่นหรือคำบรรยายนะครับว่าน้าอ้วนก๊วนยิงปลาแจกทุนแจกง่ายแจกจริงจัดไปนะครับนะทำครบนะครับแคปหน้าจอมานะจ๊ะส่งมาที่
โอ้ไม่นะ ได้เจ้า คู่ควร
inbox ของเพจน้าอ้วนก๊วนยิงปลานะครับรับไปเลยทุน ไปยิงปลากันมูลค่าสองร้อยบาทนะครับผม
เธอจงปล่อยความพิโรธของเจ้า
อ่ะเพิ่มเติมเพิ่มเติมมีรางวัลพิเศษอีกสามรางวัลนะครับรางวัลละ
เข้าเป้า
หนึ่งพัน นะจ๊ะคือเขียนแคปชั่นเท่ๆในความหมายเดียวกันนะครับกับที่น้าบอกนะครับแล้วน้าจะพิจารณาให้พิเศษนะครับอ่ามีแค่สามท่านเท่านั้นที่จะเป็นผู้โชคดีนะจ๊ะรับไปเลยอีก
เจ้าคู่ควร
หนึ่งพันนะครับผมอ่าโอเคมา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 
สายฟ้าจงลงมา
จบการ ประชาสัมพันธ์เรื่อง การแจกทุนรีบหน่อยนะครับรีบหน่อยจะหมดเขตแล้วนะจ๊ะหมดเขตวันที่เก้านี้นะครับอ่าระหว่างนี้ประชาสัมพันธ์ที่ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง เขาหน่อยนะครับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับชื่อนี้ไม่ได้มีดีแค่ยิงปลานะจ๊ะมีทั้ง จะแทงบอลก็ได้นะครับใกล้จะยูโรแล้วนะครับหรือว่าจะตีไก่จะไฮโลจะบาคาร่าจะ อะไรอีกอะมีอะไรอีกอะสล็อตเออโยกสล็อตอ้าวมีหมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะครับทักไปได้เลยครับที่
โอ้ไม่นะ
แอท ว้าวว้าวว้าวนะครับอ่าแถมตอนนี้มีโบนัสด้วยนะโบนัส
โอ้ไม่นะ
มีโบนัสนะครับสมาชิกใหม่สมัครใหม่โบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดสมาชิกฝากห้าสิบบาทโบนัสอีกห้าสิบนะครับแต่ถ้าไม่พอใจบอกอยากได้เยอะกว่านั้นจัดไปครับเปิดสมาชิกใหม่นะครับ อ้าวทำไมมันสะดุ้งสะดุ้งล่ะเปิดสมาชิกใหม่นะครับฝากหนึ่งร้อยนะครับรับโบนัสไปอีกหนึ่งร้อยเออเอาซีเอาซีเอาซีมันดีนะจ๊ะ
ยอดเยี่ยม
เออยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม เอามาประชาสัมพันธ์ให้เขาหมดละเรามาเริ่มยิงเข้าสู่ฉาก พี่หงอคงนะครับเข้าสู่ฉากพี่หงอคงอ่ะตอนนี้ระหว่างปลาเล็กปลาน้อยอ่ะช็อตไปก่อน
โอ้ย
โอ้ยนี่เฉพาะปลาสองตัวก็ได้มาห้าพันได้ได้มาพันหนึ่งแล้วเนี่ยโอ้สบายแล้วเอ้ามีทุนอัดไปนัดละยี่สิบเลยจ้ามา เอ้าโหยังอุตส่าห์เอ้าโอ้ยยังไม่ทันจะเริ่มยิงเลยแตกซะแล้วเฮ้ย
ข้าคือราชาวานอ
ยอดไปเลย
โอ้ยโอ้โหแตกดีวันนี้เกิดอะไรขึ้นปลาเล็กปลาน้อยก็แตก
ข้ามาแล้ว
โอ้โห เข้ามาสามพันจริงก็ออกได้แล้วเนี่ยทะลุไปแล้วนะแต่ อยากขอมังกรเอ้ยไม่ใช่ขอมังกรประทานโทษ
ข้าคือราชาวานอ
ขอหงอคงสักตัว ใครได้ โอ้ไม่ใช่เรา เออนะอยากได้หงอคงขอหงอคงหน้าตัวหนึ่งนะ
ข้ามาแล้ว
ยี่สิบบาทด้วยอ่ะเออเดี๋ยวลองขอลองขอลองกันนะครับ
หยุดนะ
มาแล้วมาแล้วไหนอัดเลยจ้า
ข้าคือราชาวานร
เอาโอ้โห ปาด ทำไมทำกับน้าอย่างนี้เอาวงล้อก่อนก็ได้
ข้ามาแล้ว
หมุนดีๆลูกโอ้โหไม่ได้เรื่องเลยเอาไปร้อยห้าสิบเอาไม่เป็นไรแตกไม่หนักแตกไม่หนักตัวต่อไปขอนะนะจ๊ะ แต่แตกง่ายนะวันนี้พี่ลิงแตกง่ายมากนะหงอคงแตกง่ายยิงมาแป๊บเดียวยังไม่ทันพ้นครึ่งจอเลยแตกแล้วอะ แต่สองตัวแรกแตกง่ายไม่รู้ตัวนี้จะแตกง่ายป่ะนะครับ เอามาอยู่ใกล้นะขอหน่อยจังหวะนี้แหละ
ข้าคือราชาวานร
เออใครได้ เราได้ปะ เยี่ยมเราได้
ข้ามาแล้ว
มามาอัดเข้าไปโอ้โหสองพัน ซับแล้วซับแล้วโอ้ยอือหือห้าพันแปด เอาวะเอาวะ ออกดีไหม เฮ้ยมาอีกตัวขออีกตัวแล้วกันขออีกตัวดูวันนี้ลิงแตกง่ายโอ้โหนี่ไงแตกง่ายจริงด้วยเยี่ยม
ข้าคือราชาวานร
โอ้ย ตกใจตื่นเต้นเลยอ่ะโอ้โหวันนี้ลิงแตกง่ายนะเข้ามาแค่มุมจอก็แตกแล้วครับ
ข้ามาแล้ว
เอาแล้วอีก สองพันสี่ร้อย สบาย จบจ้าจบ แปดพัน นะครับโอ้ยรับเน้นๆเข้า สามพัน ออก แปดพัน นะครับวันนี้เอ้าโอเคถ้าใครอยากเล่นน้าอ้วนก๊วนยิงปลาแนะนำนะครับสมัครไปได้เลยครับที่แอดว้าวว้าวว้าวนะครับแล้วอย่าลืมนะครับตอนนี้มีกิจกรรมแจกทุนอยู่นะจ๊ะไปติดตามกันด้วยนะจ๊ะที่แฟนเพจน้าอ้วนก๊วนยิงปลานะครับวันนี้ไปละจ้า